OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง f o r e i g n w o r d นะครับผม อยากได้นะแต่เปิดไม่ได้จริงป่ะ นะเปิดไม่ได้นะแต่พอมาดู stat เนี่ยเอาจริง stat มันก็ไม่ได้ต่างจากตัว 994 สักเท่าไหร่ แต่มันมี boost นะมันมี boost นะแต่มันคนละตำแหน่งด้วยคนละสไตล์ด้วยแต่ stat คล้ายๆ ไม่ได้คล้ายคือเป็นรองอ่ะเอาง่าย stat เป็นรองตัวกองหน้า นะแต่มันคนละตำแหน่งเอาจริงนะถ้าตัวนี้ยืนปีกได้นะโอ้โห สุดกว่าตัวนี้อีก สุดกว่านะถ้าเวอร์ชันนี้ยืนปีกได้คือสุดกว่า แต่ก็ติดที่สไตล์นะครับผมอาจจะติดที่สไตล์นะฮะแต่อันนี้มันเพิ่มไม่ได้ ถ้าเป็น feature เขียวจะไม่สามารถเพิ่มตำแหน่งได้ ไม่สามารถ up skill ได้นะครับผมข้อจำกัดของ feature เขียวนะฮะแต่ฟอเรนเวิร์ดตัวล่าสุดเนี่ยเป็นปีกนะปีกซ้าย ปีกซ้ายยืนกลางรุกได้ยืน RW ได้นะครับผมแต่ stat ก็เอาจริงเป็นรองนะเป็นรองตัวกองหน้านะ ฮะแต่มี boost ก็คือ ball control นะบวก3จบสกอร์บวกอีกแล้วก็ พลังการยิงแล้วก็แข็งแกร่ง นะครับผมที่ติด boost อะนะ เอาจริง ก็น่าเล่น ด้วยสไตล์ด้วยตำแหน่งก็น่าเล่นแต่ stat เนี่ยเอาจริงสู้ตัวนี้ไม่ได้ stat นะ แต่ มันก็เทียบกันไม่ได้หรอกเพราะว่า ตัวนี้ก็ยืนตำแหน่งนี้ไม่ได้นะ ตัวเสื้อแดงนะก็ยืนตำแหน่งปีกไม่ได้นะตัวปีกก็ยืนกองหน้าไม่ได้คือมันคนละตำแหน่งคนละสไตล์มันยืนแทนกันไม่ได้จริงๆฟอเรนเวิร์ดแต่ก็แอบเสียดาย stat ว่ะเป็นรองทุกทางจริงนะถ้าไม่มี boost คือไม่มีบวกเลยจะบวกแค่ speed นะมี boost ก็บวก ball control บวก3จบสกอร์รวมแล้วก็บวกแค่1นะครับผมพลังการยิงก็ เท่ากันแข็งแกร่งเนี่ยเป็นรอง <laughs> เป็นรองทุกทางนะฮะแต่มันก็คนละตำแหน่งอะนะโอเค สองเวอร์ชันนี้เทียบกันไม่ได้แน่นอนนะฮะแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยกลางรุกเนี่ยอาจจะเทียบได้นะครับผมอาจจะเทียบได้เพราะว่ายืนกลางรุกได้ด้วยกันทั้งคู่นะ ยืนกลางรุกได้ด้วยกันทั้งคู่ โอ้โห ถ้ามาทรงนี้ ก็ต้องให้แหละ <laughs> ก็ต้องให้ตัวล่าสุดแหละ stat ห่างกันขนาดนี้เอาจริงๆ ห่างกันเกิน นะฮะโอเค มีตัวนี้ด้วยว่ะ มีตัวรู้สึกว่าจะเป็น Showtime ไหม Showtime ไหม Showtime Booster หรือเปล่าตัวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้แต่ครองบอลโคตรดีเลยว่ะโอ้โหน่าจะเป็นตัว booster นะน่าจะทะลุ100ด้วยตรงเนี้ยเลี้ยงบอลเนี่ยโอ้โห แต่จ่ายบอลได้ตัวล่าสุด นะฮะ จบสกอร์ตัวล่าสุดกิน speed เนี่ยสู้ไม่ได้พลังการยิงได้ตัวล่าสุด แข็งแกร่งเท่ากัน แต่ครองบอลทะลุ100ว่ะ ครองบอล หาช่องทะลุ100นะครับผม balance ดี เทียบกันไม่ได้จริงแต่ละตัวสองเวอร์ชันนี้เทียบได้อยู่นะระหว่างตัว booster กับตัว Showtime Booster เนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มัน boost ตรงไหนบ้างไง ไม่รู้เหมือนกันนะเช็คไหมล่ะ ดูไหมได้นะ ไปดูแป๊บว่า boost ตรงไหนบ้าง นะไปดูแป๊บว่า boost ตรงไหนบ้าง น่าจะโหดพอสมควร โอ้โห100นะที่ boost ก็คือ โอ้โห โอ้โห boost เลี้ยงบอลตรงนี้101โอ้โหแต่ไกลตรงนี้ขึ้น100นะฮะ แล้วก็ speed 87นะครับผม แล้วก็ balance 93โอ้โห นะฮะ ทะลุปลอดจริงๆ โอเค ถามว่า Showtime กับ feature เขียว Showtime มันไปไกลอยู่แล้ว มันดีกว่าอยู่แล้วนะตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็เทียบกันไม่ได้นะแต่ละเวอร์ชันนะครับผมถ้าเทียบกับตัวกลางรุกก็ได้อยู่ ถ้าเทียบกับตัวกองหน้าเนี่ยเทียบไม่ได้นะครับผม เทียบไม่ได้เลยอ่ะนะไม่ใช่ว่าตัวไหนดีกว่าคือเทียบไม่ได้เลย นะทั้งสองเวอร์ชันเนี้ยยืนแทนกันไม่ได้นะตัวนี้ยืนปีกตัวนี้ยืนกองหน้านะครับผมเอาตัวนี้ยืนปีกก็ไม่ได้ เอาตัวนี้ยืนหน้าก็ไม่ได้นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าน่าเล่นไหม แอบเสียดาย stat ว่ะเป็นรองทุกทางเลยว่ะ นะเป็นรองทุกทางถ้าจะบวกหน่อยก็ ball control จบสกอร์ พลังการยิงก็เท่ากันนะครับผมเป็นรองทุกทาง แต่ก็คนละตำแหน่ง hole player อาจจะดีก็ได้นะครับผมอาจจะดีอาจจะโหดเลยก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ก็เสียดายเปิดไม่ได้แค่นั้นเอง โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลัง Foreign Word นะครับผมก็ใครอยากเล่นก็ลองดูนะครับผมซึ่งมันก็ไม่เหมือนเวอร์ชันอื่นนะก็ต้องเล่นดูก็ต้องลองเล่นดูนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.